สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกกำลังใจที่มีให้กับช่องหมอโต๊ดนะครับ วันนี้หมอโต๊ดจะทำคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อ คนนั้นคนที่นิ่งเงียบห่างคุณไป ตอนนี้เขาเป็นยังไงเขาอยากสื่อสารอะไรกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่เนี่ยเป็นไพ่ของโดยรวมคงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ หมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในตอนนี้ก่อนนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้นะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณนะครับ คนนั้นคนที่นิ่งเงียบห่างคุณไป ตอนนี้เขาเป็นยังไงเขาอยาก สื่อสารอะไรกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ ขอเช็คพลังงานในตัวตนมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ The Lover The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุน เป็นห้วงแห่งความรักเป็นการพบเจอ เป็นการพบเจอกับคนเดิมๆอีกครั้งหนึ่ง เป็นไพ่แห่งการที่เรากลับมาปรับความเข้าใจ เป็นไพ่แห่งความผูกมัดและความผูกพัน คุณกับเขายังมีจิตที่ผูกพันใจที่ผูกมัดซึ่งกันและกัน หรือมีคนที่อยากกลับมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานไพ่ The Temperance สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดเขาคนนั้นออกจากความรู้สึกไม่ได้ทำไมมันถึงยังตัดใครสักคนหนึ่งออกจากความรู้สึกไม่ได้ เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่ห่วงใยเป็นฝ่ายเราที่ผูกพัน มันจะตัดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว มันคงยากในความรู้สึกของคุณนะ มีพลังงานไพ่8ถ้วย8ถ้วยเป็นพลังงานไพ่การเดินจากการหันหลังการถอยจากมากับสิ่งที่ผ่านมา เป็นฝ่ายคุณที่ผ่านมา คุณอาจจะเติมเต็มให้กับเขามามากพอแล้วในวันที่เราหันหลัง ในวันที่เราจะไม่มองย้อนกลับไปในอดีตที่ผ่านมานะครับ เป็นพลังงานไพ่8เหรียญ8เหรียญคือความตั้งใจความทุ่มเท ความพยายาม ในช่วงนี้มีการที่เราทำในหน้าที่ของเรา เราโฟกัสถึงเรื่องตัวของเราเองซะมากกว่าเรื่องอนาคต ความมุ่งมั่นความตั้งใจการที่มีเงินเก็บเงินก้อน ในช่วงนี้ของคุณเป็นพลังงานไพ่ Devil Devil เป็นพลังงานไพ่ความเจ้าชู้ความหลอกลวง ความพันธนาการ หรือมีคนที่เจ้าชู้ หรือมีคนที่ดึงมือที่3เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ในตอนนั้น อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังว้าวุ่น เป็นฝ่ายเขาที่กำลังกังวลใจ เป็นฝ่ายเขาที่ขาดคุณไม่ได้ในตอนนี้ ในวันที่เขาหลุดพ้นออกจากพลังงานของไพ่ Devil มา มันทำให้เขาตาสว่างแล้วว่า ใครคือคนที่รักเขาใครคือคนที่ห่วงใยใครคือคนที่ผูกพันใครคือคนที่เอาใจใส่เขามีพลังงานไพ่เดทการจบการเลิกราพลังงานพ่อไม้แม่ไม้เป็นไพ่ของการที่รู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงทุกเส้นทางเดินเนี่ยมีทั้งการพบเจอจากลาสมหวังผิดหวังในทุกเส้นทางเดินที่ทนทุกทรมานความรู้สึกที่มันอาจจะเป็นฝ่ายเราที่ปลดปล่อยกับความมืดออกไปความรู้สึกที่มันเป็นความรู้สึกที่มันกดดันในตัวของเราเองออกไปแล้วมันเหมือนกับการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังทนทุกข์กำลังทรมานใจ ในวันที่ไม่มีคนที่เคยบอกรักกันอีกแล้วนะมีพลังงานไพ่ Six of Wands Six of Wands เป็นพลังงานไพ่การเดินหน้าเป็นคนที่อยากกลับมาสร้างเรื่องราวแห่งปัจจุบันและอนาคตระหว่างคุณกับเขาเขาอยากมีคุณอีกในทุก story ของเขาเขาอยากมีคุณในอยู่เคียงข้างในทุกเรื่องราวของเขานะมีพลังงานไพ่ Knight of Pentacles เป็นไพ่แห่งการเฝ้ารอการรอคอยให้วันเวลาให้กาลเวลาเนิ่นนานสักเพียงใดมันยังมีความรู้สึกที่ยังรอคอยใครคนนั้นหรือรอคอยใครคนนั้นที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อาจจะเป็นฝ่ายคุณที่กำลังดูถึงสถานการณ์ คนที่ร้อนใจคนที่ร้อนรนคนที่กระวนกระวายใจคนที่ขาดคุณไม่ได้ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกเขาอาจจะรู้นะว่าคุณนะผิดหวังในการกระทำของเขาผิดหวังในตัวของเขาผิดหวังกับสิ่งที่เราเคยสัญญากันไว้ในอดีตที่ผ่านมาคนที่เคยสัญญาคนที่เคยคุ้นเคยคนที่เคยคุ้นเคยที่เปลี่ยนไปในตอนนั้นกลับมาเปลี่ยนแปลงในตอนนี้ในใจเขาเขารู้แล้วว่าในใจเขามีแต่เรื่องคุณมีแต่หน้าคุณมีแต่ภาพคุณในวันที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ใช้อารมณ์ในครั้งนั้นในวันเนี้ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาใช้สติและกลับมาใช้กับความรู้สึกที่เห็นในความรู้สึกของเขาเองว่าในหัวใจเขามีแต่เรื่องของคุณนะมีพลังงานไพ่ Page of Pentacles เป็นคนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันเป็นไพ่ของการเริ่มต้นสิ่งดีๆเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นค่าโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าหรือเป็นพลังงานไพ่ความน้อยใจกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นพลังงานการที่เรากลับมาอยู่ได้ในวันที่เรานิ่งในวันที่เราเฉยชามีคนที่กำลังกระวนกระวายมีคนที่กำลังคิดทบทวนกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเขาที่ผิดในทุกๆเรื่องเป็นฝ่ายเขาที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องจบไปหรือเขาอาจจะดึงมือที่3เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ไปพบเจอใครคนนั้นใครคนนั้นอาจจะไม่เข้าใจในความคิดของเขาไม่เหมือนตอนที่อยู่คุณคุณเข้าใจในความรู้สึกของเขาคุณรับฟังเขาทุกๆเรื่องคุณรับฟังถึงเหตุผลต่างๆของเขานะมีพลังงานไพ่ใน Six of Cups ไพ่ใต้สำรับเป็นพลังงานไพ่การวนกลับ การหวนคืนคนอดีตอยากวนกลับคนอดีตอยากหวนคืนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์นะเป็นไพ่ของการที่เขาคิดถึงวันเก่าวันเดิมที่มันคงย้อนกลับไปในอดีตที่อบอุ่นไม่ได้อีกแล้วการกระทำที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเขาที่รู้แล้วว่าบทเรียนที่เจ็บปวดในวันที่ไม่มีคุณมันเป็นเช่นไรความโดดเดี่ยวความเหน็บหนาวความอ้างว้างในตอนเนี้ยเขาได้รับผลที่เขาทำไว้แล้วเหมือนตอนนี้เขาอยู่ท่ามกลางความรู้สึกที่มืดมิดความรู้สึกที่โดดเดี่ยวท่ามกลางความรู้สึกที่มันเหมือนกับการที่เขามองใน ดวงดาวมองพระจันทร์อยู่ในตอนนี้ความคิดถึงกำลังเดินทางมาหาคุณเขาโหยหาคุณมากเขาคิดถึงคุณมากเขาอยากกลับมาปรับเปลี่ยนเขาอยากกลับมาเปลี่ยนแปลงเขาขอโอกาสแห่งการแก้ไขให้เขาได้พิสูจน์ในเส้นทางเดินที่มีคุณอีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่านะครับขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับว่า ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะมีพลังงานไพ่ใน Queen of Cup ราชินีถือถ้วยหรือเขาไปอธิษฐานขอพรหรือเขาวิงวอนอ้อนวอนหรือเขากำลังส่งจิตส่งใจให้โดนจิตโดนใจให้คุณให้โอกาสให้คุณเปิดโอกาสในสิ่งที่เขาทักทายมาเขาอยากให้คุณตอบเขาเขาอยากให้คุณอ่านข้อความที่เขาส่งมานะมีพลังงานไพ่5เหรียญ5เหรียญความเหน็บหนาวความอ้างว้างในวันที่เราเดินตามเขาเขากลับไม่เคยหันกลับมามองในวันที่เราเดินตามเขาในทุกๆก้าวแล้วเราหยุดเดินตามเขาในวันนั้นเขาอาจจะไม่มองกลับมาไม่เหลือคนที่เคยคุ้นเคยไม่เหลือคนที่เคยคุ้นตาไม่เหลือคนที่เข้าใจในหัวอกเดียวกันนะมีพลังงานไพ่การมูฟออนการเวลาเป็นเครื่องเยียวยา รักษาแผลใจที่ดีที่สุดการเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นการเวลาวันเวลาเนิ่นนานสักเพียงใดเขาก็ยังเอาคุณออกจากความคิดเขายังเอาคุณออกจากความรู้สึกไม่ได้มันในเส้นทางเดินที่เหน็บหนาวต่างฝ่ายต่างเดินในเส้นทางเดินคนละเส้นทางเดินแล้วในวันเนี้ยเขาเอาคุณออกจากความคิดของเขาไม่ได้ The Lover ชาวเมถุนนะเป็นไพ่ของการพบเจอเขาอยากพบเจอกับคนที่เข้าใจเขาอยากมองตากับคุณเขาอยากพูดคำว่ารักอีกครั้งหนึ่งก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปเขาขอโทษกับวันนั้นที่เขาทำให้ถ้วยแห่งความรู้สึกของคุณต้องพังกับเขานะตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่แคร์คุณมากห่วงคุณมากในตอนนี้นะมันเหมือนกับความรู้สึกที่ผ่านมาเขาได้รับความเจ็บปวดแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำพูดคำไม่จริงของเขาในวันนั้นทำให้เขารู้สึกถึงความผิดนะตอนนี้จิตใจลึกๆของเขาเขากำลังสำนึกผิด ในสิ่งที่เขากระทำไว้กับคุณนะมีพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วยราชินีถือถ้วยเป็นไพ่ของคู่เข้ามานะเป็นคนที่เข้ามาเหมือนกับการที่เราต่างฝ่ายต่างเอาใจใส่คนที่อดีตกำลังเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่ของเขานะมีพลังงานไพ่ The Sun The Sun ความสุขความสมหวังความสำเร็จไออุ่นไอแห่งความรักความอ่อนโยนและความผูกมัดที่ผ่านมานะ เขาอยากกลับมามีความอบอุ่นเขาอยากกลับมาเห็นรอยยิ้มของคนที่เคยรักเขาของคนที่เขาเคยรักในวันนั้นเขาอยากกลับมาในวันนี้เพื่อบอกคำว่าขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ The Magician เป็นพลังงานไพ่การริเริ่มการขอโอกาสพลังงานไพ่ดาวพุธคนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ทำให้คนเข้าหาเขาเยอะแต่กับสิ่งที่เขาไปแล้วไม่มีใครที่เหมือนคุณนะคุณเป็นคนที่รักเขาคุณเป็นคนที่แคร์เขาคุณเป็นคนที่ทำทุกๆอย่างเพื่อเขาในวันนั้นตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังเจ็บปวดเป็นฝ่ายเขาที่เดินอยู่ตามลำพังแห่งความเจ็บปวดในตอนนี้หันไปทางไหนไม่รู้ว่าจะคุยกับใครนะมันเหมือนกับการที่ในตอนนั้นน่ะเขาอาจจะฝ่ายเป็นฝ่ายที่ระบายกับทุกๆเรื่องที่เขามีได้นะเขาอยากที่จะเหมือนเล่าทุกเรื่องทุกเหตุการณ์ที่มีความหวังที่มีความฝันให้คุณฟังอีกครั้งหนึ่ง Queen of Wands ราชินีไฟคนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์คนที่มีสัมผัสพิเศษคุณอ่านความคิดของเขาได้คุณอ่านความรู้สึกของเขาได้คุณอ่านจิตใจลึกๆของเขาได้ในตอนนี้จิตที่ผูกพันใจที่ผูกมัดคนที่ผูกพันกำลังกลับคืนคนที่ผูกพันกำลังหวนคืนตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังโหยหาเป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้เขาอยากวนกลับเขาอยากกลับมาสัญญากับคนที่รักเขาเขาในวันนั้นเขาอาจจะขอโทษกับคำมั่นคำสัญญาในวันนั้นที่เขาทำผิดคำมั่นคำสัญญาไปในวันนั้นในวันนี้เขาอยากกลับมาแก้ไขปมที่มันยังค้างคาใจของเขาถึงทุกวันนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลัง เจ็บปวดและติดแงกมันเหมือนเขาเข้าไปต่อไม่ได้กับความรู้สึกของเขามันมีความรู้สึกที่กังวลใจว้าวุ่นใจในตอนนี้ของเขาในความรู้สึกของเขาเนี่ยมันมีแต่คุณที่อยู่ในหัวใจที่อยู่ในความรู้สึกของเขามันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังอยากทักทายติดต่อกลับเข้ามาเป็นครอบเป็นครัวเขาอยากกลับมาสร้างอนาคตเขาอยากกลับมามีเป้าหมายเขาอยากกลับมามีแบบแผน7เหรียญการเฝ้ารอรอคอยโอกาสรอคอยจังหวะรอดูทีท่าของคุณหรือเปล่าเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเขาอาจจะทำผิดไว้เยอะทำผิดไว้มากทำเจ็บไว้เยอะทำเจ็บไว้มากตอนเนี้ยเขาอาจจะคิดว่ากับสิ่งที่เขาทำไปเนี่ยคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่านะคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันแต่การกระทำของคนคนหนึ่งจะเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์จักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกัน ในค่ำคืนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังแงนมองดาวไปบนฟ้าไกลกว้างใหญ่สักเพียงใดเขากำลังคิดถึงคุณอยู่หรือเขาฝากความคิดถึงกับสายลมช่วยพัดพาความรู้สึกนี้ให้มาถึงคุณนะมันเป็นความรู้สึกเดียวกันหัวใจเดียวกันหัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะไปพร้อมกันแล้วได้โอกาสที่ได้มาพบเจอกันมาเริ่มต้นซึ่งกันและกันเขาอยากให้คุณศรัทธาในความรักกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะในตอนนี้เขาจะทำทุกๆอย่างเขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหน เป็นพลังงานไพ่การแอบหึงหวง หรือเป็นพลังงานไพ่การในตอนเนี้ยเขาขาดคุณไม่ได้การรู้สึกแล้วว่าในตอนนี้เขากลับมาคลั่งรักคุณและเขาไม่ยอมจากคนที่รักเขาที่สุดไปอีกแล้วนะมันเหมือนคุณกับเขายังมีพันธะยังมีสัญญายังมีคำผูกพันที่ให้กันไว้จากอดีตที่ผ่านมามันเหมือนเขาต้องไปรับกรรมก่อนหรือรับการกระทำที่เขาทำไว้ในอดีตที่ผ่านมาของเขาแต่ตอนนี้เขาอาจจะได้รับบทเรียนที่สะสมของเขาแล้วนะเป็นไพ่พลังงานไพ่เดอะสตาร์เนี่ยการวิงวอนการอ้อนวอน ดวงดาวที่แสนไกลเหลือเกินในตอนเนี้ยมันเหมือนความรู้สึกของเขาช่างห่างไกลจากคุณเหลือเกินในตอนนี้เขาอยากกลับมาอยู่ใกล้คุณเขาอยากกลับมาอยู่ข้างคุณเขาอยากกลับมาอยู่คู่คุณและพูดคำว่าเขาขอโทษเขาสัญญาว่า ในวันข้างหน้าเขาจะทำให้คำมั่นคำสัญญาที่ให้ไว้กับคุณมันจะเป็นคำสัญญาที่ ตกลงซึ่งกันและกันในตอนนี้เขาจะสัญญากับคุณเป็นครั้งสุดท้ายในสิ่งที่เขาจะสัญญากับคุณนะ ขอดูพลังงานไพ่ เขาอยากที่จะสื่อสารอะไรข้อความอะไรมาหาคุณในค่ำคืนนี้นะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในข้อความของเขานะ มีไพ่ของการวนกลับการหวนคืนเป็นไพ่ของความพยายามความไม่แน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะเป็นการที่เขาลังเลในตอนนี้ว่าคุณยังเปิดโอกาสให้อภัยกับเขาได้หรือเปล่า คนที่รักกันเขาไม่ต้องพยายาม ทำเพื่อใครใช้ความรักและความอบอุ่นที่ผ่านมาความรู้สึกเดียวกันอีกครั้งหนึ่งเขาอยากกลับมามีความรู้สึกเดียวกับคุณเขาจะทำทุกอย่างให้คุณเห็นว่าเขารักคุณแค่ไหนเขาแคร์คุณแค่ไหนเขาอยากอยู่ร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่ง The Tower การจับได้การโป๊แตกความรู้สึกที่ผ่านไปมันเหมือนยังมีความรู้สึกที่เจ็บปวดในตอนนี้ของคุณอยู่นะมันเหมือนกับการที่เราเสียใจเราผิดหวังมันมีสิ่งที่แตกหักพังไปมันคงไม่เหมือนเดิมแล้วในตอนนี้เขาก็อ่านใจคุณไม่ออกหรือในตอนนี้คุณคงไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วเพราะเราผิดหวังมาเยอะเพราะเราเจ็บกับคนคนนี้มาเยอะในวันที่เรานิ่งในวันที่เราอยู่ได้ในวันที่เราเข้มแข็งขึ้น เรากลับ มาอยู่ในตัวของเราเองในวันนี้มีคนที่อยากกลับมาขอโทษในวันที่เราเสียใจเขากลับไม่เคยหันกลับมามองไม่เคยหันกลับมาแคร์ในวันนั้นที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ปลดปล่อยและเริ่มต้นอะไรได้ด้วยตัวของเราเองในวันที่เขาอยากกลับมาเริ่มต้นเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ถามกับหัวใจของเราหรือถามกับตัวของเราเองว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเขาทำไว้กับเรามากมายขนาดไหนแต่เราเป็นคนที่เคยให้อภัยกับเขาไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งเพราะเรารักเขาเพราะเราแคร์เขาเพราะเราอยากที่จะอยู่กับเขาแต่ในวันหนึ่งที่ต้องปล่อยกันไปหรือในวันหนึ่งที่เราเป็นฝ่ายที่ตัดใจแล้ว มีคนที่จะมายื้อจะมาล้างจะมาขออ้อนวอนขอร้องการกลับคืนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์เป็นพลังงานไพ่ The Chariot การเดินทางเขาอยากไปหาคุณเขาอยากเดินทางไปหาคุณหรือเขาอยากจะทำทุกๆวันให้เป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับคุณและเขามีพลังงานไพ่10เหรียญ10เหรียญความเป็นครอบเป็นครัวการพบเจอหรือในตอนนี้เขาเป็นฝ่ายที่หวาดระแวงและกลัวคุณที่จะมีใครอื่นไปหรือในตอนนี้เขาอยากกลับมาพบเจอกับคนที่เคยคุ้นกันเคยคุ้นเคยกันอีกครั้งหนึ่งเขาอยากกลับมาสบตากับคนที่เคยรักเขากับคนที่เคยแคร์เขากับคนที่เขารักมากที่สุดในตอนนี้ในวันที่ห่างไกลทำให้เขารู้ใจตัวเองแล้วว่าเขารักคุณมากแค่ไหนเขาแคร์คุณมากแค่ไหนถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึกที่เราได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะการที่ได้มาพบเจอกันแล้วการที่อยู่ร่วมกันการที่รักษาหัวใจของคนที่เรารักการที่แคร์กับความรู้สึกของคนที่เรารักทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราได้มาพบเจอกันนะวันที่ได้มาพบเจอกันแล้วให้รักษาความรักที่ดีต่อกันไว้นะมีพลังงานไพ่7เหรียญการเฝ้ารอการรอคอยตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่รอคอยคุณอยู่นะว่าคุณยังพร้อมให้โอกาสหรือการรอคอยที่ได้พบเจอกันเขาเดินอยู่ในเส้นทางเดินที่เงียบเหงาเขาเดินอยู่ในเส้นทางเดินที่โดดเดี่ยวในตอนนี้ของเขา The Emperor ชาวเมษธาตุไฟคนที่มีอีโก้คนที่ฟอร์มเยอะฟอร์มมากภายนอกก็อาจจะดูเป็นคนที่ไม่มีอะไรแต่ภายในเขารู้สึกถึงความหงุดหงิดความว้าวุ่นการเจ็บปวดในตอนเนี้ยในความรู้สึกของเขาเขาถามกับความรู้สึกของเขาเองว่าการที่เราเคยทำผิดกับใครสักคนหนึ่งไปในวันนั้นที่ผ่านมาเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ตื่นรู้เราคิดได้แล้วในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่จะไม่ยอมจากคุณไปไหนอีก10ถ้วยความเป็นครอบครัวเขาอยากกลับมาเดินในเส้นทางเดินที่มีคุณที่เป็นคนที่ร่วมเดินในเส้นทางเดินกับเขาอีกครั้งหนึ่งในตอนนี้เขาจะทำทุกๆอย่างเพื่อให้ได้หัวใจของคนที่เขาเคยรักกลับคืนมานะมีพลังงานไพ่ The Lovers 1ดาบความจริงความชัดเจนมีพลังงานไพ่ Two of Wands Two of Wands เป็นไพ่พลังงานไพ่การมองอนาคตการร่วมอนาคตไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ความอึดอัดความว้าวุ่นความกังวลใจในตอนเนี้ยเหมือนเขากำลังแก้ไขกับปัญหาหรือเขาปกปิดกับความรู้สึกว่าเขารักคุณมากเขาแคร์คุณมากในตอนเนี้ยคนมีอีโก้คนปากหนักคนใจหนักกำลังที่ใจอ่อนกำลังเจ็บปวดในตอนเนี้ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาขอร้องคุณขอโอกาสให้กับเขาได้กลับมาในความรักเป็นครอบครัวกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ2เหรียญเขาอยากทำวันที่เป็นของคุณกับเขาให้ดีที่สุดเหมือนเราได้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง Knight of Cups เป็นอัศวินถือถ้วยกัลยาณมิตรคนที่เกื้อกูลกลับมาง้อขอคืนดีขอกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ Eight of Swords ความจริง นะ การยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไป การที่เขากลับมายอมรับกับความผิดที่เขาก่อไว้คราวนั้น เขาอยากกลับมาเคลียร์ใจ เขาอยากกลับมาชัดเจน เขาอยากกลับมาขอโทษกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ตอนเนี้ยคุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจ คุณจะเป็นคนที่เลือกและกำหนดในเส้นทางเดินแห่งชีวิตด้วยตัวของคุณเองนะ มีพลังงานไพ่ Two of Cups เขายังรักคุณมาก เขาแคร์คุณมาก เขาอยากกลับมาพบเจอหน้ากับคนที่เขารักที่สุดในตอนเนี้ย มันเหมือนกับการที่ได้มาเป็นครอบครัวที่อบอุ่น เขาอยากกลับมาเหมือนคนที่มองตาและรู้ใจ คนที่ใช่ก็จะกลับมา คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปรอคนที่ใช่สำหรับเรานะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ